สวัสดีเช่นเคยนะครับผมแฟนๆ เอฟ ซี ของช่องแดง ชาแนล นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยครับก็นำข้อมูลแนวทางมาฝากให้พิจารณากันนะครับผม วันนี้ก็มีนะครับสาม สำนักหรือสามแนวทางข้อมูลนะครับจะมาแนะนำนะครับผมก็มี OKล็อตเตอรี่นะครับผมสิบเลข ฮิต นะครับเลขเด็ดนะครับของ OKล็อตเตอรี่สำหรับ OKล็อตเตอรี่นะครับผม นะครับผลงานดีนะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผมผมได้ให้แนวทางข้อมูลแนวทางนะครับ ของ OKล็อตเตอรี่ไว้วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับผม ก็เข้านะครับสี่ห้านะครับเต็มๆเลยนะครับผม ก็แนวทางงวดที่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับสำหรับ OKล็อตเตอรี่ผลงานดีนะครับผมงวดนี้ก็เลยนำมาฝากให้ทุกท่านพิจารณาดูนะครับผมสำหรับ OKล็อตเตอรี่นะครับก็กลับไปดูย้อนหลังที่ผมให้แนวทาง นะครับข้อมูลแนวทางไว้ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมครับ แล้วก็มีของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมแล้วก็มีแมงปอนะครับผมก่อนที่เราจะไปติดตามนะครับขอฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องแดง ชาแนล ด้วยนะครับถ้าชมเสร็จแล้วก็มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ถ้าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ด้วยนะครับผมครับผมก่อนจะไปนะครับก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมฝากไว้นิดนึงนะครับก็มาชมแนวทางของ OKล็อตเตอรี่นะครับผมสิบเลขฮิตเลขเด็ดนะครับผมว่ามีเลขแนวทางไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมเลขตัวที่หนึ่งเลยนะครับแนวทางเลขตัวที่หนึ่งนะครับก็มี นะครับตัวที่หนึ่ง ห้าแปด นะครับ ห้าแปดนะครับ ก็เป็นหนึ่งนะครับ เลขดังจากสูตรในโซเชียลนะครับผมงวดนี้ดังมากแล้วครับห้าแปดแปดห้านะครับผมดังมาก ตัวที่สองนะครับผม ก็สี่สามนะครับ สี่สามนะครับก็เป็นเลขดังพระชนมายุสี่สิบสามพรรษาของราชินีนะครับผมสี่สิบสามนะครับ แล้วมาตัวที่สามนะครับแปดเก้า แปดเก้า นี้ก็ยังดังเหมือนเดิมทุกงวดนะครับก็ยังติดตามกันทุกงวดนะครับแปดเก้านะครับผม และตามมาด้วยนะครับตัวที่สี่นะครับเจ็ดหก นะครับ เจ็ดหกนะครับ เจ็ดหกก็เป็นเลขดังจากสูตรในโซเชียลเหมือนกันนะครับผมของแม่น้ำหนึ่งด้วยนะครับผมเจ็ดหกนะครับผมนะครับ มาตัวที่ห้าครับ ห้าเจ็ดนะครับ นะครับ ห้าเจ็ด อีกเป็นก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่เลขดังนะครับจากสูตรโซเชียลนะครับผมเจ็ดห้านะครับห้าเจ็ด เจ็ดห้านะครับผม ตัวที่หกก็สองเก้าเป็นเลขของแม่พุ่มพวงนะครับผมนะครับ แนวทางที่เจ็ดนะครับผมเลขหนึ่งสาม เจ็ดนะครับก็เป็นเลขของแม่พุ่มพวงนะครับไปชนกับของแม่พุ่มพวงแล้วก็ขวัญใจรวยไวนะครับนะครับหนึ่งสามนี่นะครับผม แล้วมาตัวที่แปดนะครับ ตัวที่แปด เจ็ดสามนะครับผมสามนี่ก็เป็นของแม่น้ำหนึ่งนะครับผม แต่ถ้าเป็นเลขสามตัวนะครับก็ใส่หกเข้าไปนะครับ เลขของแม่น้ำหนึ่งนะครับหกเจ็ดสามนะครับผม นะครับ และตัวที่เก้า สองแปดครับ ตัวที่เก้า สองแปดครับผมก็เป็นเลขมงคลของรัชกาลที่สิบนะครับแล้วก็ไปชนกับเลขเก็บตกและกับเลขนำลาภนะครับผมนะครับ แล้วตัวที่สิบนะครับหกแปด หกแปดนี้ก็ไปชนกับของบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมเป็นเลขดังของ บ้านไผ่เมืองพลนะครับเป็นสถิติที่ เข้ามากกว่าหลุดนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นเลขของ OKล็อตเตอรี่นะครับก็นำมาฝากพิจารณานะครับผม ก็ลองพิจารณานะครับผมถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ไปละตัดสินใจเลือกซื้อลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนะครับเก็บไว้นะครับผมเดี๋ยวจะหมดแผงก่อนนะครับหรือว่าเกลี้ยงแผงนะครับผมนะครับแนวทางต่อมาก็ ของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมก็ให้แนวทางบนนะครับ บนให้ห้ากับเจ็ดนะครับ ห้ากับเจ็ดนะครับผม ก็มาดูห้าก็มีห้าศูนย์นะครับ ห้าศูนย์นะครับห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด นี่ก็ไปชนกับเลขดังนะครับของโอเคสิบเลขโอเคนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับ ห้าแปดนะครับของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับแนวทางนะครับผม เลขเจ็ดนะครับเลขเจ็ดก็มีเจ็ดศูนย์นะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสามนะครับเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็ไปชนกับ ของ บ้านใหม่เมืองพลนะครับผม นะครับเจ็ดสี่เจ็ดแปด เจ็ดแปด อันนี้เป็นเลขบนนะครับ คราวนี้มาดูเลขล่างนะครับเลขล่างนะครับ เลขล่างให้ศูนย์กับสี่ครับ ให้เน้นที่ศูนย์กับสี่นะครับ นะครับศูนย์ก็มี ศูนย์สี่ นะครับ หกสี่ หกสี่ก็ชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับผมครับ เก้าสี่ แล้วก็เก้าเจ็ด นะครับ แล้วก็มาศูนย์ห้า นะครับศูนย์เจ็ด นะครับ แล้วก็หกสาม แล้วก็หกห้านะครับ นี่เป็นเลขของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับผมก็ลองพิจารณาดูนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมถ้าชอบก็ นะครับหยิบเจ็บนะครับไปเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือสลากกินแบ่งนะครับเก็บไว้ก่อนนะครับผมนะครับ มาดูแนวทางถัดมานะครับเป็นเป็นของแมงปอนะครับผม ครับก็ให้มาเลขบนเลขบนสามตัวนะครับ เลขบนสามตัวนะครับก็มีเจ็ด แปดสี่ ครับ เจ็ดแปดสามนะครับ สี่ แปดสาม สี่เจ็ดสาม สี่แปดศูนย์ แล้วก็สองเจ็ดสี่นะครับ อันนี้แนวทางนะครับเลขสามตัวนะครับ แล้วก็มีเลขนะครับบนล่างนะครับ บนล่าง บนล่างก็แปดสี่นะครับ ตามมาด้วยแปดสาม นะครับ ตามมาด้วยเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ก็ชนของอาจารย์บ้านไผ่เมืองพลนะครับเจ็ดสี่นะครับ เจ็ดสี่ เจ็ดสามก็ชนกับแม่น้ำหนึ่งนะครับเจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดแปด ตามมาด้วยแปดศูนย์นะครับ ตามมาด้วยหกศูนย์ ห้าศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์ นะครับ ถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของแมงปอนะครับก็ที่จะให้เน้นๆนะครับ แนวทางของ แมงปอนะครับก็เน้นๆนะฮะสามตัวก็เจ็ด นะครับ เจ็ดแปดสี่นะครับ เจ็ดแปดสามนะครับ สี่เจ็ดสาม แล้วก็มาสองเจ็ดสี่ นะครับอันนี้แนวทาง ข้อมูลของแมงปอนะครับผมที่ให้เน้นๆไว้นะครับแล้วก็มี เลขสองตัวนะครับก็ให้ไปที่แปดสี่ นะครับ แล้วก็มานะครับ แปดสาม แล้วมาเจ็ดสี่ เจ็ดสี่นี้ก็ชนกับบ้านไผ่เมืองพลนะครับ อันนี้ก็เน้นที่เจ็ดสาม เจ็ดสามก็ชนกับแม่น้ำหนึ่งนะครับแล้วก็หกศูนย์นะครับ หกศูนย์แล้วก็สี่ศูนย์ครับ นะเป็นแนวทางของ แมงปอนะครับผมนะครับก็นำมาฝากให้พิจารณากันนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับผมถ้าชอบก็ ตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่และสลากกินแบ่งเก็บไว้พิจารณานะครับ นะครับก่อนที่จะหมดแผงก่อนนะครับผม นะครับก่อนจากกันนะครับวันนี้ก็ขอ ฝากนะครับถ้าเสร็จแล้วดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์นะครับก็เป็นอีกทางกำลังใจนะครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ